ตาเข้าเนาะเขาให้มาทำแล้วเขาให้ตาเข้าเลี้งล <S 1> <S 1> ลยงเปาปีนี้ทำแล้วตาที่ปาย ้อยปลาย้อยปลาย่ตื้มซีอีกตีบอลลอยปลายปีหน้าตีอย่างไดเราเติมแต่ละปีป,ปีนี้เข้าตาคอยอาการหมดนะตายีกซีเปร์แล้วสิเปร์ทอดอยู่ว่าทา้าบอย่าไปตาเข้าซวยนกเอ้ยสิเป์ทอดจังวะ ตอนนี้กำลังย่างไปเ่าไฟเนาะย่างไ้ธรรมชาติบานนาเดดออกแล้วไันเนาะธรรมชาติบานนาฮอนเนาะเดดออกโอเค